สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับหลวงพ่อโกย จังหวัดอยุธยานะฮะปลุกเสกปี18พิธีจตุรพิธพรชัย พ่อกวยบูดูปู่ศรีนะครับ หลวงพ่อแพรนะร่วมเสกนะพิธีใหญ่ พระเป็นทองแดงผิวไฟนะออกลุงนิดๆนะครับ เอา 2,000 บาทนะฮะ 2,000 บาท สมเด็จวัดตะล่อมนะครับพร้อมบัตรสภาพสวยนะครับปี17หลวงปู่โตปลุกเสกบัตรรับประกันเว็บ G 1ใบ ค่าใช้จ่ายออกบัตรเนี่ยเกือบพันนะแต่ละครั้งเนี่ย บัตรเขียนสภาพสวยฮะเอา 1,500 บาทนะวัดตะล่อม เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่หงเนี่ยเอา500นะฮะ500 บาทปี556หลวงปู่หงพรหมบัญโย500 บาท เหรียญเงินหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะครับ เนื้อเงิน เอา900นะฮะ900 บาทพอ เหรียญยืนหลวงปู่ทองมาวัดสว่างท่าสีนะครับ รุ่นไร้ห่วง ครบอายุ90 ปีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่ทองมานะเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท หลวงพ่อเงินนะออกวัดดอนคาปี05นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ออกวัดดอนคาเอา900นะ900 บาท ชินราชหลวงปู่ยิ้ม วัดเจ้าเจ็ดนะฮะชินราช ก่อนปี 2500นะปิดทองเก่า500 บาทนะฮะ500 บาท ห้าเหลี่ยมหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะครับเอา300ห้าเหลี่ยมพ่ออุ่น300 บาท รูปเหมือนหลวงพ่อแดงพุทโธนะฮะ หลวงพ่อแดงพุทโธเนื้อว่านสบู่เลือดปี2511นะพิธี อาจารย์ชุมเป็นประธานพิธีนะปลุกเสกไฟเขาอ้ออาจารย์นำร่วมเสกนะครับปี2511เนื้อว่านสบู่เลือดเอา500 บาทนะครับ กิ่งใบหลวงพ่อเกษมนะกิ่งใบนะเพราะว่าเป็นพระกิ่งแต่ว่ามีครึ่งซีกเรียกว่ากิ่งใบนะ กิ่งใบหลวงพ่อเกษมเนี่ยเอาแค่400นะฮะ400 บาท พระผานไถอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับ2498นะ ปลุกเสกพิธีใหญ่เอา600นะผานไถ อาจารย์ชุม600 บาท สมเด็จสันติสุขหลวงพ่อเอียเนี่ยเอาแค่300นะฮะสันติสุขพ่อเอียวัดบ้านด่าน300 บาท พระถอดพิมพ์วัดสามปื้มนะครับหลวงพ่อกวยนะเนื้อผงน้ำมันนะฮะ ถอดพิมพ์วัดสามปื้มนะ เนื้อเดียวกับสมเด็จหลังยันพุทธซ้อนนะเนื้อผงน้ำมันนะครับแล้วก็ เนื้อเดียวกับพุทธกวักนะองค์นี้จะ เนื้อจะขึ้นตัวหนอนหน่อยนะครับเนื้อผงน้ำมัน ถอดพิมพ์วัดสามปลื้มนะครับเอา800นะฮะ800 บาท จันลอย จันลอยกุคูสลอดนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคปลุกเสก พระผงจันลอย กุคูสลอด สวยมากนะครับเนื้อขึ้นเป็นชั้นๆเลย มือใหญ่เปิดกันเป็นหมื่นนะฮะเอาแค่ 3,000 นะฮะ 3,000 บาท หลวงพ่อศิลป์หลวงพ่อทรัพย์นะครับหลวงพ่อสวงปลุกเสกรุ่นแรกนะครับจังหวัด สิงห์บุรีนะนี่ก็พระ24กว่านะครับเอา900นะฮะ900 บาท ถูยานจปรปืนแตกพ่อกวยปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ500 บาท หลักเมืองอยุธยานะครับ300 บาทปู่ดูปลุกเสก2525 25 ศตวรรษนะครับไม่มีเข็ม พระศกจุดจมูกโด่ง จมูกโด่งๆพระศกจุดนะครับ จมูกโด่งพระสวย เอา 1,200 นะครับ 1,200 บาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับสวัสดีครับ